ครัวแม่ผึ้งสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสเปรย์กำจัดยุงและแมลงจากสมุนไพรง่ายๆ เร่งด่วนเห็นผลทันที มาทำกันเลยค่ะ สูตรนี้เราก็ใช้วัตถุดิบง่ายๆ ใกล้ตัวเพียงแค่ 2 อย่างก็คือมะกรูดและก็แอลกอฮอล์แบบสเปรย์นะคะ ที่เราสเปรย์ทำความสะอาดมือ วิธีทำก็แสนจะง่ายดายเลยค่ะ เราก็จะเอาเฉพาะผิวมะกรูดนะคะ นี่เฉือนบางๆแบบนี้เลย ในมะกรูดก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ในการกำจัดขับไล่แมลง สมุนไพรพื้นบ้านง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยกำจัดยุงแล้วก็แมลงได้ดีมากๆเลย เราก็จะใช้มะกรูดนะคะ ประมาณ 2 ลูก หั่นเอาเฉพาะผิวมะกรูด แล้วก็แม่ผึ้งก็จะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กที่สุดเลยค่ะ เพื่อให้กลิ่นออกมามากที่สุด เสร็จแล้วเราก็จะได้มะกรูดที่มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยทุกคน จากนั้นเราก็เอาขวดแอลกอฮอล์นะคะ ที่เราติดพกไว้สเปรย์สำหรับล้างมือฆ่าเชื้อเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นำมะกรูดเนี่ยใส่ลงไปในแอลกอฮอล์ ก็จะทำให้กลิ่นและก็น้ำมันหอมระเหยสรรพคุณของผิวมะกรูดนะคะ ออกมาได้ดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำสเปรย์ที่ฉีดไล่ยุงไล่แมลงแบบง่ายที่สุดนะคะ จากของที่มีใกล้ตัวเรานี่แหละสำหรับแอลกอฮอล์ขวดเล็กแบบพกพาแม่ผึ้งก็จะใช้ผิวมะกรูด 1 ผลนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลย ถ้าใครจะทำไซส์ใหญ่ขึ้นก็สามารถเพิ่มผิวมะกรูดได้นะคะ เป็น 2 ลูกหรือ 3 ลูกก็ได้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ใช้ผิวมะกรูดผสมกับแอลกอฮอล์ก็จะได้สเปรย์ในการฉีดพ่นกำจัดยุงแบบง่ายๆเลยค่ะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ สะดวกมากเลยไม่ต้องไปซื้อหาสเปรย์พ่นกำจัดยุงแล้ว แสนประหยัดสบายกระเป๋าเลยค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 1 คืนก็สามารถที่จะมาฉีดพ่นนะคะ ที่ผิวหนังเสื้อผ้า แล้วก็ฉีดภายในห้อง เพื่อช่วยกำจัดแล้วก็ป้องกันไล่ยุงได้ดีมากๆเลย ตัวสเปรย์ก็จะเย็นๆหอมๆค่ะ แห้งไวแต่ว่ากลิ่นก็ยังติดอยู่นะคะ ช่วยป้องกันยุงได้ เห็นผลมากๆเลย นี่หลังจากที่ทิ้งไว้ 1 คืนสีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนำมาใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ เย็นสบายแขนสบายมือแล้วก็มีกลิ่นหอมๆของมะกรูด หอมมากๆเลยค่ะ ทำครั้งเดียวเก็บไว้ใช้ได้นานเลย ไม่เสียนะคะ ในคลิปต่อๆไปแม่ผึ้งจะชวนทุกคนมาทำสมุนไพรดีๆอะไรใช้ หรือใครอยากได้สมุนไพรง่ายๆสูตรไหนก็ใส่มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งและรับชมสาระดีๆ เมนูอร่อยได้ในทุกๆวันเลยค่ะ